นี้ผมจะทดลองอะไรอีกแป๊บหนึ่ง แล้วผมจะเข้าไปขัดห้องน้ำแล้ว คือ เดี๋ยวผมจะ ให้ทองเหลืองเดือดละลายแล้วผมก็จะเทเข้าพิมพ์ แต่พิมพ์เนี่ยผม จากการดูเครื่องสุญญากาศ ผมว่าเครื่องสุญญากาศผมไม่รู้ไม่เคยใช้ ผมมีแค่รูปเห็นเขาทำในวิดีโอในคลิปอะผมมันว่ามันเป็นแค่การสั่นนะเห็นเขาใส่ปั๊มลมเข้าไปอะ มันเป็นแค่การสั่นหรือเปล่า เพื่อเวลาเราเทปูนกันไฟเข้าไป ใส่เบ้าหลอมอ่ะใส่เบ้าอ่ะ แล้วมันก็สั่นเพื่อให้ปูนมันเข้าทุกซอกทุกมุมหรือเปล่า แล้วก็เวลา ปูนแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ไปเอา เบ้าเนี้ยใส่บล็อก ของเครื่องสุญญากาศอีกรูนึงเป็นรูเฉยๆอ่ะ ผมว่ามันเป็นการสั่นนะเวลาเราเท ทองเหลืองไว้มันก็จะสั่นผมก็เลยเอาอย่างงี้งั้นเราถ้ามันสั่นใช่ไหม ผมก็เลยแปลง งั้นเราทำเครื่องสุญญากาศของเราเอง ผมเอาตัว เนี้ย ตัวเจียเครื่องมือแกะหินผมอะมาผูกติดกับเก้าอี้เวลาเทโลหะปุ๊บเราก็เปิดปุ๊บให้มันสั่น นะ แล้วเราก็ขยี้เหล็กไปด้วยเอาอย่างนี้ละกันวันนี้จะลองทำอย่างเงี้ย ให้เครื่อง เจียเครื่องมือแกะหินผมเป็น มาเป็น เตาสุญญากาศ เครื่องสุญญากาศผมแล้วกัน เพื่อสั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ขยี้เหล็กไปด้วย แต่ผม ตัวยิงไฟ หัวแก๊สผมหัวแก๊สมันเสียไงไม่มีตัวไฟจี้เดี๋ยวผม จะได้รู้ไฟมันไม่ถึงหรอก แต่มันก็เป็นร้อนที่สุดของผมในห้องนอนนี้แหละครับแล้วก็จะจี้ไปด้วยพอขยี้ไปแล้วก็จะจี้ไปด้วย เดี๋ยว ไปซื้อหัวแก๊สเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวเอาไฟแก๊สมาตั้งเผานะอันนี้อยากลองดูนะ <laughs> ความน่าเป็นไปได้เครื่องสูญญากาศตัวแม่ง 20,000 หมื่นกว่าตัว 40,000 อะไรมันจะมีแค่ระบบแค่นี้เหรอเครื่องสูญญากาศได้หานอต เอาตัวเจียหินมา มัดกับเก้าอี้เหรอเนี่ยเครื่องสูญญากาศมึงเนี่ยไม่รู้ความน่าเป็นไปได้ดูในวิดีโอผมว่ามันเป็นแค่การสั่นนะเครื่องสูญญากาศเนี่ย แค่อยู่มาดูกัน <laughs> เครื่องสูญญากาศไอ้โน้ตโหลเนี่ยโอเคครับไงปัญญาอ่อนอะไรด่าได้ครับผมก็ความน่าเป็นไปได้ดูในวิดีโอดูพวกพี่ฝรั่งทำไอ้เครื่องเขามันน่าจะแค่สั่นนะ น่าจะไม่มีสารอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ <laughs> มาดูกัน ผมไม่รู้ ว่าผมเป็นยาอ่อนได้ครับผมก็ความน่าเป็นไปได้ครับเครื่องสูญญากาศ มาดูกันเดี๋ยวจะขยี้เดี๋ยวแม่ใช้เตาเสร็จผมก็จะเอาพิมพ์ไปเผา ให้ร้อนแล้วก็ อบทองเหลืองแล้วก็มาปั๊มกันอีกทีนึง แต่บล็อกเยอะเหลือเกิน บล็อกเยอะเหลือเกิน โอเคครับฝึกไปครับ ก็ ดูคนนู่นคนนี้ อะไรเงี้ย อะไร ดูวิดีโอดูอะไรเห็นเขาทำก็เอามาทำตามนะครับ ไปแล้วอยู่ส่วนห่างเกาเหลียงข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านพุทธศิลป์3ดีคุณนนทบุรีครับ 0924854935 ยูทูบแม่งเหล็กเนาะครับดูกัน ถ้าเข้าทุกซอกทุกมุมเนี่ยผมจะทำพิมพ์ให้ยิบยับไปเลยนะถ้าเกิดตัวสั่นนี้มันทำให้ทองเหลืองแบบ ไหลๆเข้าไปทุกซอกทุกมุมเนี่ย โอเคครับ แต่ผมว่าเพราะเราไม่มีไฟเผาอย่างเงี้ยมันลงไปมันก็จะแข็งเลยไงมันต้องมีไฟเผาอย่างพวกพี่ๆเขาด้วยอ่ะ แต่ในนี้อยากลองครับอยากลอง <laughs> อยากลองว่าเป็นยังไง มีตัวสั่นด้วยอ่ะ เนี่ย ผมว่าสุญญากาศเครื่องสุญญากาศมันก็แค่สั่นนะ แต่ตามทฤษฎีที่ผมเห็น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันหยุดแล้วครับ ไปแล้ว ออกมาได้ละฮาเลยเครื่องสุญญากาศไอ้โน้ต